ที่ทุกคนเห็นอยู่เนี้ยเขาเรียกว่าขอบโค้งนะคะ ทุกคนลักษณะของขอบโค้งจะเป็นแบบนี้นะคะ ล่างจะใหญ่บนจะเล็กนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราเวลาเราเนี่ยขอบแบบนี้คือเราจะต้องมีใส่ผ้าเคมีนะคะ อย่างของอ้อยนี่ก็คือใส่ผ้าเคมี ใส่ผ้าเคมีวางไปที่ผ้า แล้วก็เอาผ้ากาวรีดทับผ้าเคมีไปเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าผ้าชิ้นนี้บางเกินไปเราผ้าเย็บกลับ ถ้าบางเกินไปเราสามารถที่จะใส่ผ้ากาวได้ค่ะ แต่สำหรับตัวนี้อ้อรู้สึกว่าเขาไม่บางนะคะ ก็คือผ้าที่พอดีคือไม่หนาและไม่บางอ้อยก็เลยไม่ใส่นะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่มากเวลาเรากด เพราะว่าถ้าเราใส่กาวชิ้นล่างด้วยอ่ะเวลาเรากดขอบอ่ะมันจะหนาเกินไปค่ะ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยเราก็รีดค่ะ รีดไปแบบนี้นะคะ รีดกลับออกมา เมื่อเรารีดกลับออกมาแล้วชิ้นล่างเขาก็จะมองดูใหญ่กว่าชิ้นบน เวลาเราเข้าขอบเราจะเรียกว่าใส่อมขอบนะคะ ว-วิธีการใส่อมขอบนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็เราจะเอาเอวที่เราเช็คพอดีแล้วนะคะ มาใส่ค่ะ ถ้าตรงนี้มองดูใหญ่เกินไป เราก็ตัดเขาทิ้งนะคะ ให้เหลือประมาณครึ่งนิ้วค่ะ นะคะ จากตรงนี้เราจะได้ไม่หนา เราจะได้ไม่หนาเกินไปนะคะ เราก็รูดซิปลงค่ะ หลังจากนั้น เราก็วัดขอบนะคะ เนี่ยขอบตรงเนี้ยเอวยี่สิบเจ็ดค่ะตัวเนี้ย เวลาเราวัดนะคะ เราก็วัดตรงบนนี่นะคะ อ่ะ เอวยี่สิบเจ็ดวาง วางใส่วัดแบบนี้ค่ะ ได้ยี่สิบเจ็ดอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ติ๊กไว้ค่ะ โดยเอาตำแหน่งเนี้ย ติ๊กไว้ตรงข้างล่างเนี่ยค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาชิ้นเนี้ยค่ะ เนี่ยได้ที่อยู่ซ้ายมือเรานะคะ วางเนี่ยสวมเข้าไปที่ตัวกระโปรงเนี่ยค่ะ เนี่ยงับเข้าไปเลย แล้วก็ตามตำแหน่งของชอล์กที่เราติ๊กไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็กัดหัวท้ายให้ได้ตามตำแหน่งค่ะ หลังจากนั้นเราก็กัดไปแบบนี้ค่ะทุกคน กัดไปแบบนี้ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ นี่เราก็กัดท้ายไว้แบบนี้ค่ะ นี่อ่ะยี่สิบเจ็ดอยู่ตรงนี้เราก็กัดไว้นะคะ นี่จ้าแบบนี้ค่ะ นี่กัดไว้ หลังจากนั้นเราก็เกี่ยผ้า เนี่ย ไปตามเส้นขอบที่เราเนาไว้เนี่ยนะคะ เนี่ยที่เราขีดชอล์กไว้นะคะ เนี่ยก็เอาผ้าตัวกระโปรงเนี่ยสวมเข้าไป แล้วเราก็เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆจนได้นะคะ ก็เดี๋ยวไป แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปกดขอบก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ เราจะมาดูกระโปรงตัวนี้กันนะคะ กระโปรงตัวนี้ที่ทุกคนเห็นก็คือเป็นเขาเรียกว่ากระโปรงจีบสามจีบค่ะ จีบด้านหน้านะคะ เนี่ยเราจะมีการแยกจีบค่ะนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เมื่อเราเย็บล็อกมาตามตำแหน่งที่เราต้องการแล้ว ช่วงนี้เราจะเว้นรูไว้เพื่อให้เราเวลาเราเราเย็บเสร็จแล้วเราจะได้มาเลาะง่าย คือจะได้ไม่เลาะเลยมานะคะ นี่นะคะ ก็ตรงนี้เราก็เย็บล็อกไปได้ห่างๆค่ะนะคะ ได้ห่างๆเย็บล็อกไปแล้วเราก็รีดให้เรียบร้อย การรีดนะคะก็คือการหันจีบเนี่ยก็คือเราจะหันขวาทับซ้ายค่ะด้านขวาทับซ้ายก็คือด้านใหญ่ตรงด้านนี้นั่นเองอยู่ด้านขวามือเรานะคะจีบเขาก็จะอยู่แบบนี้ค่ะเมื่อเราพลิกมาด้านในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนี่จีบเขาก็จะอยู่แบบนี้นะคะการหันนะอ่ะพูดง่ายๆถ้าให้จำง่ายๆก็คือด้านที่เป็นจีบด้านในแบบนี้เขาจะหันมาทางซ้ายมือเรานะคะซ้ายมือเราด้านนี้นะก็จะหันมาเป็นแบบนี้ค่ะคือหลักการสร้าง หลักการทำกระโปรงหรือผ้าถุงอะที่การหันจีบอย่างเช่นจับจีบจับจับจีบต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นจีบรอบตัวหรือจีบอะไรก็จะต้องหันขวาทับซ้ายวนกันไปตลอดเลยค่ะนะคะเมื่อเรารีดเสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับกระโปรงตัวนี้นะคะเราจะมาขีดเช็ค เนี่ยเราจะมาขีดแต่งเอวกันค่ะเนี่ยแต่งให้เขาโค้งๆแบบนี้นะคะเนี่ยบางครั้งเวลาเราเย็บเสร็จแล้วในเอวจริงที่เราทำมาเนี่ยเขาจะมองดูเส้นไม่คมไม่ชัดเราก็มาขีดแต่งให้เรียบร้อยค่ะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก่อนที่เราจะเข้าขอบทุกครั้งก่อนจะเข้าขอบทุกครั้งเราต้องมาเช็คเอวค่ะเอวก็คือนี่ด้านนี้นะคะเนี่ยก่อนเข้าข้าง ก่อนที่จะเข้าขอบอ่ะก็คือเราจะต้องเช็คเอวเช่นเอวตัวนี้ยี่สิบเจ็ดเพราะฉะนั้นตรงตรงเนี่ยตรงตัวกับผ้าถุงเนี่ย ตรงตัวกระโปรงเนี่ยเราจะต้องวัดให้ได้ยี่สิบแปดค่ะเพราะว่าเราจะทำขอบโค้งนะคะก็คือจะใหญ่กว่าข้างบนหนึ่งนิ้วค่ะเอวจริงยี่สิบเจ็ดวัดตรงนี้ให้ได้ยี่สิบแปดค่ะหน้าหลังนะคะนี่อ้อยขีดแต่งเอวไว้แล้วนะก็คือเราจะวัดค่ะเอาวัดชิ้นหน้าก่อนนะคะเราก็วัดมาค่ะเนี่ยตรงนี้ได้เท่าไหร่ได้สิบสี่นิ้วครึ่งเราก็เอาสิบสี่นิ้วครึ่งมาต่อตรงนี้ค่ะ มาต่อตรงนี้จากชิ้นหลังนะคะให้ได้ยี่สิบแปดค่ะ ได้อยู่ที่ยี่สิบเจ็ดครึ่งค่ะเราต้องการยี่สิบแปดเพราะฉะนั้นเราจะออกอยู่ที่ครึ่งนิ้วเราก็ดูค่ะว่าการเย็บเก็บเนี่ยแต่ละชิ้นเนี่ย เราเย็บตรงนี้มันมองดูเว้าไว้ไหมอ้อรู้สึกว่าตรงนี้คือเขาจะเว้ามากเกินไปในขณะที่ชิ้นหน้าเนี่ยมองดูไม่เว้านะคะเพราะฉะนั้นเราจะแต่งแต่ชิ้นหลังค่ะ เนี่ยชิ้นหน้าเราแต่งเอาเส้นนี้เลยนะคะ แล้วชิ้นนี้ก็คือเราจะมองดูว่าเขาที่นี่ไป เนี่ยตรงสะโพกอะเราแต่งกินเข้าไปได้เลยนะคะเนี่ยเส้นเอวเอาเส้นเดิมค่ะ เอาเส้นเดิมนะคะ ส่วนสำหรับตรงสะโพกเนี่ยขีดเก็บเข้ามาได้เลยค่ะจากตรงนี้มันมองดูป่องๆยังไงก็เหลือแน่นอนเพราะฉะนั้นเราเก็บกินมาได้เลยค่ะเพราะเรามีการบวกสามเซนอยู่แล้วนะถ้าเราทำเรารีดแล้วมองดูป่องๆเราขีดแต่งไปได้เลยเพื่อให้มองดูเส้นสวยงามนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาดูค่ะว่าเราต้องการออกอยู่ที่ครึ่งนิ้วอ้อยก็จะมาดูว่าตรงนี้เขามองดูโค้งมากเกินไปที่โค้งมากเกินไปเพราะว่าเก็บตรงช่วงนี้อ้อยรู้สึกว่าจะเย็บใหญ่กว่าเพื่อนไปนิดหนึ่งเส้นนี้มันก็เลยมองทำให้กระตุกผ้าตรงช่วงนี้มองดูเยอะมากเกินไปอ้อยจะขีดออกหนึ่งกระเบียดนะคะอ่าทีนี้เราต้องการอีกหนึ่งกระเบียดแล้วก็มาขีดแต่งด้านนี้ค่ะนะคะเราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนี่ นี่ค่ะตรงสะโพกข้างหลังเนี่ยมองดูเขาไม่โค้งมากเราก็แต่งเอาเส้นเดิมเลยค่ะนะคะถ้าตรงไหนมองดูโค้งมากเราก็ขีดแต่งมาได้เลยค่ะ เนี่ยขีดแต่งไปได้เลยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะ เราไม่ให้เกิดปัญหาค่ะเพราะว่ายิ่งเป็นผ้าลายขวางเนี่ยแม้กระทั่งการเย็บเก็บยังยากเลยค่ะผ้าลายขวางเนี่ยนะคะเนี่ยกว่าจะได้ขนาดนี้โอ้โหเย็บนานมากเลยอ่ะ นี่นะคะ ค่ะหลังจากนั้นเราก็ไปเย็บกดตรงนี้ให้เรียบร้อยค่ะเพื่อยึดเส้นพวกนี้เวลาเราเข้าขอบเขาจะได้มองดูไม่ตึงไม่รั้งนะคะคือเราเย็บได้ห่างๆล็อกเอวเขาไว้เลยค่ะเนี่ยทั้งหน้าหลังนะคะหลังจากนั้นเราก็ไปกัดตะเข็บข้างค่ะแล้วก็เข้าซิปเข้าขอบค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะสำหรับ กระโปรงตัวนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ก็จะพาดูนะคะว่าอ่านี่เพราะกระโปรงตัวนี้ก็เย็บเข้าข้างเสร็จแล้วแล้วก็ติดซิปเสร็จแล้วนะคะตรงนี้นะ แล้วก็จะเหลือเข้าขอบค่ะทีนี้ก็อย่างที่ถ้าใครติดตามช่องวาสนาสอนตัดสอนเย็บก็จะรู้ว่าช่องนี้จะทำแต่ขอบโค้งนะคะขอบโค้งก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นจากแพทเทิร์นที่เราสร้างวางตัดมาแล้วตรงตัว ผ้าถุงเนี่ยตรงตัวกระโปรงเนี่ยเราต้องวัดให้ได้ยี่สิบแปดนะคะอย่างเช่นขอบบนตรงเนี้ย ขอบบนตรงเนี้ยเขาอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดนะคะขอบล่างก็จะอยู่ยี่สิบแปดเพราะทุกคนจะเห็นว่าลักษณะของเขาจะโค้งตรงข้างล่างจะใหญ่กว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเอวกระโปรงเนี่ยเราก็ต้องใหญ่ค่ะก็คือเอวจริงเท่าไหร่ตรงนี้จะบวกไปหนึ่งนิ้วค่ะเท่ากับว่าเป็นยี่สิบแปดเพราะหลังจากที่เราเข้าข้างเสร็จแล้วเราต้องเช็คนะคะ คือก่อนเข้าข้างเราต้องเช็คให้ได้ก่อนนะคะว่าได้ยี่สิบแปดนะหลังจากนั้นเราก็เปิดใส่ซิปค่ะแล้วก็มาเข้าขอบได้เลยค่ะสำหรับขั้นตอนเข้าขอบนะคะเราก็จะต้องติ๊กตรงตรงนี้ค่ะ ตรงหัวซิปเนี่ยนะคะว่าเขาตกอยู่ตรงไหนนะเราก็ติ๊กไว้แบบนี้ค่ะ นี่ถ้ามีลายเนี้ยเขาจะมองเห็นชัดค่ะว่าเราเนี่ยติ๊กให้สองจุดเนี่ยเขาตรงกันเพราะว่าเราจะต้องเอาขอบนะมาใส่นะคะค่ะ นี่ค่ะวิธีการใส่ขอบนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ